วันนี้จูจะมาแต่งหน้าคอสเพลย์เป็นน้องเอเรียลคุงหรือว่าเอริออคุงคือแล้วแต่คนจะเรียกชื่อใส่คอนแทคเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดึงหางตากันนะทุกคนถ้าพากย์เสียงแปลกๆไม่ต้องตกใจนะ
ก็ ชื่อ คน
ตอนนี้คือเจ็บแผลร้อนในพอติดเทปเสร็จจูจะใช้เป็นกิ๊บดำนะทุกคนมันหนีบอีกทีคือให้มันแน่นขึ้นแล้วก็มากบคิ้วก็จะใช้เป็นกาวแท่งอันนี้คือตกใจผิวตัวเองว่าทำไมหน้ามันวาวเพราะว่าเราเป็นคนผิวหน้ามันนะทุกคนไม่ต้องตกใจอ่ะแล้วอันนี้ก็เป็น
มาก แล้วนะ ขนาดนั้น ใจ
item ลูกรักจริงๆเวลากบคิ้วพิกัดตรงตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะทุกคนพอกบคิ้วเสร็จแล้วเราก็จะมาตบ
คน
cushion กันนะคะจูนใช้เป็น cushion ซี ซีเหมือนเดิมแล้วแล้วก็ตบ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 ให้ทั่วใบหน้านะทุกคนจูนได้
ทุก
item ใหม่มาลองเขาเป็นแป้งคุมมันของแบรนด์
ตัวนี้
ซี ซี ตัวนี้บอกเลยว่าคุมมันและกันน้ำไม่พอนะยังมี
ตี ไม่
เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สี่บวกคือต้นคลิปจะเห็นเลยว่าหน้าจูนมันมาก
คือ
แล้วก็อันนี้คือข้างที่ลงแป้งนะทุกคนและอีกฝั่งคือข้างที่ไม่ได้ทาแป้งนะสนใจพิกัดตะกร้าซ้ายมือล่างจิ้มเลยแล้วนี่ก็จะเป็น
และ ใคร เออ
palette ที่คนถามหาในคลิปจูนเยอะมากว่าเอ้ย พี่ซื้อจากไหนคะพิกัดจะบอกว่าของหมดแล้วทุกคนถ้าอันไหนจูนไม่ได้ให้พิกัดอะก็คือของมันหมด
หน่อย คือ
เราไม่มีมาแบบเอ้ยอุบองอุบอิบอะไรอะไรอย่างงี้ไม่มีนะจ๊ะอ่ะอันนี้เราก็มา
นะ
contour จมูกนะให้มันมีด้านวันนี้คือแต่งตาไวมากแบบสิบนาทีเสร็จ แต่ชอบ makeup ตาในวันนี้มากเลย คือภูมิใจมากก็มาลงไฮไลท์ตรงจมูก
อันนี้
แล้วก็พวกแบบจุดที่มันกระทบแสงนะทุกคนให้มันแบบหน้ามันมีมิติก็มาเตรียมทาลงทาลิปก็คือเสร็จแล้วลุคนี้คือมันไม่มีอะไรเลยจูใช้เวลาแต่งหน้าลุคเนี้ยไม่ถึงสามสิบนาทีเลยนะเดี๋ยวจบคลิปแล้ว
แล้ว คือ ก็